ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินครับผมผมผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบเก้า มกราคมเนาะครับเนาะ ก็สิมาเอาของดีราคาถือมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องครับผมมื้อนี้ เป็นลูกเพาะ มาเลร้อยสายต่อดินครับผมอันนี้เป็น พ่อแม่นกเนาะครับเนาะนี่ กำลังได้อีกชุดหนึ่งแล้วแต่ว่าผมมีชุดพี่ นี่ครับรุ่นนี้หมดชุดนี้แหละครับแบ่งเปิดแบ่งปันให้พี่ให้น้องสำหรับอาจารย์ท่านใดที่ อยากเอาไปช่ำไว้ครับผม นี่ ผมเปิดแบงราคาเบาๆครับนกชุดนี้ผมเปิดแบงอยู่สามพันหาครับผม อาจารย์ท่านใดที่ว่าเคยเอานก ลูกเพาะผมไปเรียนนั่นเคยซื้อนกผมไปนั่นก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับผมลองคอมเมนต์มาเบิ่งว่า ผ่านบ่หรือว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันได้ไหนได้อยู่สองสามชุดได้ครับที่ว่าผมขายออกไป ลูกลูกเพาะผมเนี่ย นี่นะครับก็จะมีแบ่งปันอยู่ชุดหนึ่งนี่แหละ รับประกันมาดีแน่นอนครับนกพ่อแม่สายเลือดดีครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มีแบ่งปันมาเท่านี้แล้วครับผม นี่นี่ลูกอีกตัวหนึ่งฟักแล้วครับ นี่เห็นว่าลูกแต่ว่าหน้าที่ฟักใบเดียวครับ นี่ครับสำหรับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเขามาเบิ่งนะครับเด้อ หมักเพื่อหมักเพื่อนี่ เปิดแบ่งปันอยู่ครับผมครูนี่ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนนะครับผมเออสำหรับ งานชาตินะครับเนาะผม นี่เครื่องมือผมกองเอเลี่เลยงานชาตินี่ ช่วงนี้ค่อนข้างสิยากเรื่องไห้อ้อยแน่จังไรครับผมท่านได้บายงานชาติเลย ให้เลี้ยวเวียกอีกประมาณจักอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับผมก็สิเรียบร้อยเวียกงานผมก็สิได้กลับมาเฮ็ดงานชาติให้พี่ให้น้องนี่คือเก่านี่ครับช่วงนี้ก็อดใจรอไว้สักก่อนนะครับเด้อสำหรับอาจารย์ท่านใดที่สร้างชาติของผมไว้นั่น เดี๋ยวผมสิกลับมาเฮ็ดให้คือเก่าหั่นล่ะให้แล้วเวียกทางนี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่า มันถิ่มบ่ได้ครับอ้อยถ้าเทียเฮาปล่อยเลยเวลาไปเดี๋ยวโรงงานเขาปิดมันสิมีคนรับซื้อเฮาครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่อีก สวัสดีครับผม